สวัสดีครับ สวัสดีพี่กบนะครับ แล้วก็น้องแฟนต้านะครับ
ค่ะ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับผม วันที่ 9 นะครับผม 9 เดือน 11 นะครับ วันนี้มาส่งมอบรถ ยาริสคันนี้เลยยาริสคันนี้สีเขียวนี่นะครับ ให้กับพี่กบวันนี้ซื้อให้น้องใช้นะครับ
ค่ะ
น้องแฟนต้านะครับผม แฟนต้าสีเขียวนะครับคันนี้ โอเค
<laughs>
แล้ววันนี้ก็จะมามีบทสัมภาษณ์นะครับผมมาสัมภาษณ์พี่กบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องแฟนต้านะครับ รู้สึกประทับใจในการซื้อรถ กับร้านmakmeeยังไงครับผม
ก็ที่ประทับใจเลยก็คือการดูแลของ น้องๆพนักงานทุกคนน่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะที่ อธิบายเรื่องของสเปกรถนะคะแล้วก็ขอเรามาขอดูรถขอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็ยินดี ให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ให้ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างค่ะ
ครับผมคันนี้ซื้อสดเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ราคาถูกใจเลย
ราคาถูกใจค่ะ
ครับผมคันนี้คือสภาพนี่คือสุดๆเลยครับ
ค่ะ
สวยงามรถเพิ่ง2 ปีเองนะครับ
ค่ะ
คุ้มค่านะครับกับราคานี้แล้วก็จะสอบถามว่าถ้ามีโอกาสได้แนะนำ
ค่ะ
คนที่รู้จักหรือว่าญาติๆอะไรเงี้ยจะแนะนำให้มาซื้อรถกับร้านmakmeeยังไงดีครับ
แน่นอนค่ะต้องแนะนำอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ครับผม
ไม่ต้องญาติค่ะถ้าเกิดว่าเรามีโครงการจะเปลี่ยนรถเนี่ยเราก็จะต้องมาที่นี่อยู่แล้วค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอันนี้คนใช้รถนะครับ น้องแฟนต้า
อันนี้ลูกชาย
ไปใช้ที่ไหนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าของเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับใช้ทั่วประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผมเลิกดีวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้กับ พี่กบและน้องแฟนต้านะครับผมเอารถคันนี้ไปใช้ มีแต่ความสุขนะครับผมแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ